เฮ้ยสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีจ้า
นี่คือฤดูไม่ใช่ฤดูฝนพูดผิด <laughs> วันนี้ฝนตก ถือว่าเป็น เอ่อเรื่องงานอย่างนี้ที่ไม่ต้องรดน้ำนะฮะ
ใช่
แต่เราก็ไม่ได้รดน้ำมานานแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเรามีเมฆไง เออ มิมิโกจัง ไปหลบในบ้านพี่ไหมลูก
มิมิโกะคืออิสระ
<laughs> มิมิโกบอกว่าอยากจะไปหลบบ้านของโดเรมอนจังเลยอ่ะ แต่ว่าแต่ว่าฉันยังไม่สนิทกับโดเรมอนเลย
เหรอ อยากไปเหรอ
ลุงผมเอาของมาให้ คัดซีนอะไรคะ ไอ้นี่นะลุงลุงเนี่ยเป็นอย่างนี้นะยำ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 
คุยอะไรกันอ่ะ
<laughs> อ้าวโนบิตะสวัสดี ไงใจแอนคุณเปเตอร์สวัสดีฮะ ไง โนบิตะมาสั่งทำอะไรหรือเปล่าเอ้ยไม่ผมแค่แวะมาเอ้ยกำลังคิดอยู่ว่าแต่ใจแอนดูเป็นช่างไม้เต็มตัวแล้วนะเอ้าจริงเหรอเขินจังเลย
<laughs>
เออว่าแต่งานช่างไม้เนี่ยหนักกว่าที่คิดเลยนะไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณเพเตอร์ทำงานคนเดียว ไม่หรอก อ้าวได้ยินว่ามีลูกศิษย์เนี่ยฮะเขาไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยเป็นใครอ่ะ
ลูกศิษย์คนก่อนอายุมากกว่าใจแอนนะแล้วก็มีคุณสมบัติช่างไม้ด้วย
โอ้โหนี่กำลังแซะใครหรือเปล่าคะ
เออ <laughs> เอ้ยจริงเหรอฮะแล้ว งั้นทำไมเขาถึงออกล่ะ ดูเหมือนเขาจะมีอย่างอื่นที่อยากทำอ่ะเขามีเส้นทางของตัวเอง
<laughs> มันนะ
อย่างอื่นที่อยากทำอ่ะนอกจากการไปช่างไม้อ่ะ เอ๊ะอะไรกันนะ ช่างมันเถอะฉันจะไปทำงานอย่างอื่นละ
ฮาอยู่นะช่างไม้กับช่างมันเถอะ
เฮ้ยคุณเพเตอร์ฮะเดี๋ยวก่อน มึงเล่นมุกอะไรเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> คุณเพเตอร์ทำหน้าเศร้ายังไงไม่รู้นะกูรู้สึกมันเมื่อกี้เขาหงุดหงิดมากกว่า
เออ
<laughs> นั่นเดะ อะไร ถ้าพาหมอนั่นกลับมาเป็นลูกศิษย์แล้วก็นายว่าไงโอ้โห
หมอนั่นน่ะเป็นใครก่อน
มันเป็นใครเป็นความคิดที่ดีมึกอ้าวไม่มีให้กูเลือกด้วย ถ้าเขากลับมาที่เมืองนี้แล้วก็นะ <laughs> แกโนบิตะนายไปสืบเรื่องลูกศิษย์คนนั้นมานะ โอ้โห
โอ้รับจบ <laughs> โนบิตะรับจบ
หาแล้วมึง ทำไมต้องเป็นฉันกลับไว้ใจได้เลยเราในฐานะลุงข้างบ้าน
<laughs>
<laughs> เราควรไปไหม <laughs> วางใจได้เลยสมกับที่เป็นโนบิตะฉันฝากด้วยนะไอ้น้องถ้าอยากได้อยากให้ทำอะไรแล้วก็มาบอกฉันนะโอเค
ผู้อยู่ในเหตุการณ์
หรือว่าคนคนนั้นจะเป็นบัสกันนะ
หรือว่าจะเป็นคุณเนเล่า <laughs> สิ่งที่อยากทำก็คือหาพุทธอุ้ย
นี่พวกมึง <laughs> ลุงนะลุง
หลับกันตอนนี้
มาปาชาเพื่อน
ปลาในตำนานต้องตกเวลานี้แหละเล็ก
โถ่เอ้ยแม่งเขาเรียกไงเงื่อนไขโคตรเยอะเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวต้องตกหลังจากบ่ายนะฝนต้องตกมีเมฆครึ้มหืม เอ้ยมันมีตัวเต็นตัวเต็นก็มาตัวตนจริงใช่ปะกูเริ่มสงสัยแล้วนะ
มีแมปมันต้องอยู่ตรงนี้แหละเรามาถูกที่แล้วเล็ก
มันไม่มีฝนเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย อ้าว
นี่ไงป่าช้า
อ้าว สรุปมึง
เห็นไหมหมีมาเป็นพยานด้วย
สรุปคือกูไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไขว่าฝนตกเมฆครึ้มโซตึกอะไรทั้งนั้น
คือจะตกได้โบจะตกได้ก็ตกได้
เฮียอะไรเนี่ย <laughs> กูว่าปลาชาเนี่ยนะเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชม <laughs> ยิ่งกว่าปลากระทง เออ ในที่สุดก็จะได้นอนตีสี่ <laughs> โนบิตะบอกว่ากูเหนื่อยเหลือเกินกับพวกมึง <laughs> ทรงงานอย่างหนักเหลือเกินโนบิตะได้กล่าว
เหนื่อยกับใครเลยคะ ไม่เป็นไร
เพื่อเงินโนบิตะเพื่อลาพัดนะเข้าใจไหม เนี่ย วันที่สิบไม่มีอะไรเลยเว้ยมาวันนี้แหละเราจะได้ไปทำงานที่เรารักนะฮะท่านผู้ชม
ทำงานที่เรารัก
เอาอย่าว่าเลยกูรู้สึกว่ากูอยากใช้ชีวิตเป็นโนบิตะได้ตื่นมาไม่ต้องแดกข้าว <laughs> เออ
โอ้โหออกไปทำงานเลยตอนหกโมงเนี่ยนะ
อ้าว
เดี๋ยวก่อน
ได้ทำงานแล้ว <laughs> สวัสดีครับ ทุกคนทำไมมันโหลดนานจังโอ้โห
โอ้โหมาพร้อมหน้าพร้อมตา
ออกไปออกไปจากเบิร์ก <laughs> อะไรเนี่ยทุกคนมาทำอะไรกัน
ประท้วงเหรอ <laughs> เฮ้ยอย่าบอกนะ สวัสดีโนบิตะ ก็ที่วางแผนกันก่อนหน้านี้ไง
แผลอะไรวะ
ที่คุยกันว่าจะให้ทุกคนมาช่วยงานทีเรา ครอบครัวของทีเราจะได้ไปหาพูดน้อยกันได้อะ
อ๋อ มึงเอาจริงอ่ะ ทุกคนยอมมาเหรอเนี่ย
ใช่แล้วก็ยากพอตัวนะกว่าจะหาเวลาว่างตรงกันได้เล่นเอาเสียเวลาไปเยอะเลยอะ
กูก็เห็นพวกมึงว่างตลอด
เดี๋ยวนะ <laughs> โอ้โห
โอ้โห
รวมตัวกัน ร้านขายของชำช่วยพวกเราอยู่ตลอดนี่นา
นั่นแน่กูว่ามึงอะไปสมัครไอ้บัต
เออ ฉันทนดูทีเราจังเศร้าใจไม่ได้หรอกบุญหน้าโอ้โหพระเอกตัวจริง
นั่นแน่ ก้าง
<laughs> พระเอกตัวจริง เคนอย่าโกรธแบบนั้นสิ
เอา เอาไอซิกอะไรเนี่ย
เคนโกรธเหรอ
ดูยังไงก็ดูเป็นคนมุ่งมั่น
อะไรฉันไม่ได้โกรธสักหน่อยฉันกำลังไฟติดต่างหาก
คอสโมมันลุกโชนเข้าใจไหมเพ่
โอ้โห
ลำจังก็มาได้เหรอเนี่ย ลำจังจะมาช่วยพี่โนบิตะค่ะ ช่วยฉันเหรอ ระหว่างที่พี่โนบิตะไปช่วยงานร้านขายของชำ รามก็จะดูแลสัตว์ให้เองไงคะ แหมรดน้ำให้พี่หน่อยลูก
อุ๊ย ก็ประมาณนั้นแหละนะ ที่เหลือก็แค่ให้โนบิตะเป็นผู้เสนอความคิดมาด้วยกับพวกเราเท่านั้นเอง เสนออะไร ไปกันเถอะ
คนเสนอมันมึงไม่ใช่เหรอ เออ กู เออเดี๋ยวนะ
เออเออ แบบว่าไม่ทันตั้งตัวมาก <laughs>
<laughs> อะไรวะเนี่ย ลามเอ้ยทีเราจัง อ่านะสวัสดีค่ะ รับอะไรคะ อุ้ยทุกคนมาทำอะไรกันนะ มีเรื่องอะไรประท้วงอะไรฉันไม่ได้ทำอะไรผิด พวกเรา <laughs> พวกเรามาช่วยงานในร้านขายของชำน่ะ
ให้พวกฉันจัดการเองเถอะ
อืม
ฉ-ฉันด้วย ฉันก็จะช่วยด้วยเหมือนกันน่ะ
กูว่าถ้าพวกมันโตไปมันต้องมีการต่อยกันเกิดขึ้น
อ่ะ เพราะ เพราะพวกเราก็อยากให้เธอไปกับคุณเนเล่าและคุณเอตีน่ะ
เอาละมึงเอ้ย
พวกเรามารวมตัวกันเพื่อทีเราจังเลยนะ
นั่นแน่
ไปสนุกให้เต็มที่เลย
ไอ้ยะคะแนน รันจี
เดี๋ยวนะ
<laughs> ไอ้เคน
หลายหัวนะตรงนี้นะ อ่ะ ชิ สนใจเดี๋ยวรันจิอีกแล้ว
<laughs> กูว่าโตขึ้นแม่งต้องมีต่อยกันแน่นอน <laughs> ทุกคนขอบคุณนะ มาแล้วมึง
อ้าวอ้าว รวมตัวอะไรกันจ๊ะ
คุณแม่ค่ะ ทุกคนดูคึกคักกันตั้งแต่เช้าเลยนะ อ่ะ มาประท้วงอะไรกัน ป๊าป๊ามาม่าทุกคนบอกว่าวันนี้ร้านขายของชำหยุดได้แหละ อ้าว ระหว่างที่พวกเราไม่อยู่พวกเขาจะคอยดูแลร้านให้ เพราะงั้นนะพวกเรา พวกเขาเลยมารวมตัวกัน
อะไรกันเนี่ย
อ้าว เอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิ
ไม่ได้หรอกนะ
อ้าว
ถึงฉันจะยุ่งแค่ไหนก็เถอะ จะให้เด็กๆบ้านอื่นมาช่วยงานร้านเราไม่ได้หรอก คุณเอตี้ คุณคะ พวกคุณนั่นแหละ ไม่ยอมอยู่ดูร้านทุกคนเลยต้องมาทำอะไรแบบนี้อะ
เอาที่รัก คืองี้นะ อะไรก็เพราะฉันทำให้เอตี้กับรำไม่มีเอทีเราไม่มีความสุขกันเหรอ เดี๋ยวลำละหนึ่ง <laughs> ต้องหา ต้องรีบ ต้องหา ต้องหาให้เจอ ต้องหาผู้ให้เจอให้เท่านั้น
เอ่อ คุณ
เนเล่า
คุณเนเล่า
นี่มัน
คุณ
นี่มัน ไอเนลั่นป้าป้า แม่นยังอะไรนี่นะสัว <laughs> อะไร ทำไม ทำไมเป็นแบบเนี้ย ทุกคนอุตส่าห์มารวมตัวช่วยกันทั้งที
ทีเล่าจัง
<laughs> มาม่าก็ด้วย ไม่เห็นต้องว่าป้าป้าขนาดนั้นเลยอ่ะ ไม่เข้าใจความรู้สึกของป้าป้าเลยหรือไง
ทีเล่าแม่ก็แค่
<laughs> อย่ามายุ่งกับหนูป้าป้ากับมาม่าเนี่ยหัวเนี่ยทั้งคู่เลย มึงด้วย
<laughs> ทีเล่าใจเย็น
ไอ้เหี้ยไอ้พาคนร้องไห้แม่งไม่สมจริงเลย
<laughs> ทุกคนจะสงสารน้องดีไหม
เอาทีเราจังกลับมาก่อน
โดนเข้าใจผิดซะแล้วแฮะ
มาเลยกู
ทีเล่าร้องไห้ไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้โห
ขอโทษนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณจริงๆที่อุตส่าห์รวมตัวกันมา
คุณเอตี้คุณทำ
แต่วันนี้ช่วยกลับไปก่อนได้ไหมจ๊ะ
บู
บ้าหมาหลายตัว
เออเออครับ
ขออาหารหมาหน่อยครับ
บู เธอทำอะไรไม่เข้าเรื่องไปซะแล้วเหมือนคุณเนเรากับคุณเอตี้ทะเลาะกันหนักกว่าเดิมอีก
พวกเราแค่อยากจะช่วยเท่านั้นเองอะ
มาเลยจ้ะมายกตี้
ฉันว่าพวกเขาคงจะเข้าใจแน่นอนน่ะ ตอนนี้สิ่งที่พวกเราทำได้ก็คือรอให้ทีเราจังใจเย็นลงเท่านั้นแหละ
เออรู้สึกยากเหมือนกันนะ
หลังจากนี้ก็ค่อยมาคุยกันใหม่อีกทีเถอะ
โธ่นี่ครั้งแรกเลยที่กูเห็นมึงดูเป็นผู้ใหญ่ <laughs> ไอ้บัส
อาอาจจะเป็นเพราะอยู่ดีๆพวกเราทุกคนมาโดยไม่ได้นัดหมายก็ได้นะ
<laughs> อ่ะเย็นไวมาก <laughs> ทุกคน
<laughs> เอาเย็นแล้วเหรอ
ขอโทษนะเมื่อกี้ขอโทษจริงๆ
ทีเรา ทีเราจัง
<laughs> ฉันดีใจมากเลยนะที่คุณมารวมตัวกันแบบนี้แต่ป๊าป๊ากับมาม่าก็เป็นแบบนั้นอ่ะฉันเลยรู้สึกเศร้าฉันทนไม่ไหวขึ้นมาเนี่ย เอ้ยไม่เป็นไรหรอก <laughs> พวกเราผิดเองที่อยู่ที่อยู่ก็มาโดยไม่บอกนะโทษที
พวกเราผิดเองที่คิดแผนนี้ขึ้นมาช่วยยกโทษให้พวกเราด้วยนะ
ไม่ยกโทษอะไรกันทุกคนไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกนะ กไอ้โม่ก็รู้สึกที่ทุกคนให้ฉันนะฉันดีใจมาก
ขอโทษคือหยุดคำไม่ได้ แต่ดูท่าแผนช่วยเฝ้าร้านคงต้องหยุดไปสักพักแล้วล่ะ ถ้าถ้าถ้าเกิดเข้าใจผิดขึ้นมาอีกแล้วก็มันจะไปรบกวนเขาอีกนี่เนอะ ตอนนี้แยกย้ายกันเถอะส่วนลำจังฉันจะพากลับไปส่งให้เอง
ไม่บ้านอยู่ใกล้ๆกันมึงจะ
สรุปพวกเรามาทำให้ทีเราร้องไห้อย่างเดียวดีกว่า
มานะมาเบ้าเบ้าอะไรกันจังไหม
รู้สึกแย่จริงๆแค่โนบิตะกับรันจิทำอะไรสักอย่างด้วยละ
อ้าว
อ้าวรับจบเหรอสองคนอย่าหยุดเถอะเคน
โนบิตะยันมันลงน้ำพุเลย
อุ้ย
<laughs> เออ
เฮ้ย
มันต้องมีสักคนแหละในตี้นี้ที่ต้องเป็นแบบเคนสักคนหนึ่งไม่งั้นไม่มีสีสันขอโทษจริงๆนะที่เรา
อืม
ไม่เป็นไรฉันเองก็สับสนไปเหมือนกันนะขอโทษนะ เอ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องที่ทีเราต้องขอโทษสักหน่อย
อืม
แต่ว่าอย่างที่คุณบัสพูดนั่นแหละคุณบัส <laughs> พวกเราไม่ไปช่วยงานร้านขายของชำจะดีกว่า
เออ นั่นสินะแล้วยังไงเนี่ยวันนี้กลับกันก่อนแล้วกันเนาะ
ไว้ค่อยคิดกันใหม่นะ
กูว่าเปลี่ยนจากช่วยขอบใจทั้งสองคนมากเลยนะ กูกูว่าเปลี่ยนจากช่วยช่วยช่วยงานที่ร้านเป็นไปช่วยตามหาพูดนะโนบิตะมึงทำไมไม่บอกว่ามีแล้วฮะ
อืม
เออมึงบอกไปสิเว้ยว่ามึงก็เจอพูดแล้ว
เออพาคุณเนเล่าไปจบจบ
มึงกระชากคอเฮียแกไปเลย
อ่ะโนบิตะนี่นะ
ลูกคอมาเต็มเมื่อกี้ไง โอ้โหคัดชินอะไรของพวกมึงเนี่ยอ่ะหวัดดีครับทุกคน พวกเราว่าจะเอาแมลงมาให้คุณซิกดูนะ
หยุดอย่า <laughs> หยุดอยู่ตรงนั้น
คุณซิกเหรอคุณซิกก็กลัวแมลงนะเว้ย
คุณเฮเลนบอกแล้วก็เลยว่าจะทำให้คุณซิกเขาชิงมาชิง <laughs> ชินกับแมลงน่ารักน่ารัก
เพราะฉันก็เลยเอามาหลายตัวนะว่าจะให้เขาดูเฮ้ยแจ่มเลยฉันก็เพิ่งไปจับเต่าทองมาเหมือนกันนะเดี๋ยวเอาไปให้ดู <laughs> ซิกบอกซิกบอกวันนี้กูล็อกบ้าน
เอ้ย นี่คือความหวังดีหรือเปล่าหวังดี งั้นไปด้วยกันเลย
อือฮึซิกได้กล่าวว่ากูไม่ต้อนรับออกไป
แต่เราไม่ได้บอกล่วงหน้าหรือเปล่าวะ
เออ
ไงยินดีต้อนรับอ้าวทั้งสามคนมีอะไรกันเหรอ
เอาอะไรมาให้กูซิกดูอ่ะ <coughs> เป็นคนตรงนะฮะ เลือกแมลงน่ารักมารักมาให้แล้วนะ พวกแมลงพวกนี้ไม่เป็นไรใช่ปะ
เออเออเอามาอีกแล้วเหรอเอาเอาเอาไว้วันอื่นได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเขาอยู่บ้านคุณเฮเลนนี่
เฮ้ย เป็นพี่ทั้งทีไม่อายนี่ไง อยากให้น้องเห็นเราเป็นคนที่พึ่งพาไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวนะ
กล้วย
เกี่ยวอะไรกับพึ่งพาได้วะ
เออ
ก็คงงั้นน่ะเอา
เอา
ยอมรับด้วย
ลองพยายามดูก่อนสิ นะ นะฮะ
งั้นของฉันก่อนแล้วกันนะ
มึงเอาอะไรมาเพื่อน
แมลงอะไรกันนะ
แต่ว่าไอ้ซิกเนี่ย
ก็ก็ก็ได้เอ้ยเขายอมแล้วเขายอมแล้วเปิดใจ
นี่ไง
แอนแอนผีเสื้อ
แต่เต้
หางติ่งแสนสวยเป็นไงครับเออเว้อ
เออ กูอยากจะพากเหลือเกิน แต่ <laughs> ไม่เป็นไรมึงพากไปเลยกูแสบคอ
โอ้โห ทำไมล่ะปีกสวยเอาสักขนาดเนี้ย
เขาน่าจะไม่ชอบขาหรือเปล่า
ขาขามัน
<laughs> ขามันยุบยับยุบยับสินะ
งั้นเหรอ
ชิเมโจได ชิเมโจได
คิมิโจได
เอาให้มันดิ <laughs> ฮะ ต่อไป ฉันเอง
จัดไป
เอาละ ดูแล้วจงตกใจซะ มัน
เอา มึงจะทำให้เขาตกใจทำไมอ่ะ
ถ้าตกใจก็มีประโยชน์สิ อะไรวะเนี่ยน้ำย่องเอาน้ำบ่ง
น้ำยอก
แมลงทับ เฮ้ย นี่สวย ฉันเคยดูตอนมันคลอด เอ่อ ออกไข่
ว้าวสวยจังเลยอ่ะ
ปีกไม่สวยนะเนี่ย ยังกับอัญมณีเนี่ย คุณซิกดูดิ ไหน
เบิ่งสิ เนอไม่ไหวจริงๆแฮะ
มึงกลัวส่วนไหนในขาแน่ๆเลยกูดูทรงแล้ว เอ้า ทำไมอะ
หนวดหนวดมันขยับได้อ่ะ
มันเอาไว้ตรวจจับไง
มันก็แง่สิ
<laughs> เอ้า ก็มันมีชีวิตนี่หว่าใจ
ทำไมพวกนายถึงไม่รู้สึกอะไรเลยล่ะ
เอิ่ม พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก ลอง งั้นสุดท้ายตาฉันแล้วกันนะ ลองเป็นเอาจิ้งจกมาโชว์กู กูกระทืบ <laughs> ยื่นให้ดูจะๆกับค่อยๆให้ดู
เออ
<laughs> เราควรเป็นคนดีหรือเราควรเป็นแบบแอน
<laughs> คนดี
เอ่อ ถ้างั้นก็ อย่างนี้คงไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ เต่าทองฮะ เต่าทอง
เต่าทอง
กลัวไอ้เคนนะมันพยายามแล้วนะ
มองไม่เห็นเลยอะ
อ้าว เฮ้ย เป็นไปได้สวยว่ะ
ท่าทางคุณซิกจะสนใจแมลงขึ้นมาแล้วนะ
งั้นฉันก็ชนะสินะ
แค่เริ่มไม่ไหวแล้วอะ
เออ เก็บอย่างไวเลยกู อะไรกัน นึกว่าจะไปสวยซะอีกอะ
คงไม่มีหวังแล้วล่ะ
เฮ้ย ยากกว่าที่คิดว่ะ
ไม่คิดเลยว่าจะกลัวแมลงขนาดนั้นอะ
ไงก็เหอะ คนเป็นพี่ต้องแกงเข้าไว้ซิ
โอ้โห
อ่ะ กูเข้าใจมึงละแอน อย่างใจแอนนะเขาเรียกว่าแก่งเกิน
จริงค่ะ
<laughs> ว่าไงนะ มึงว่าไงนะ เอ้ย ไม่มีอะไร แต่ว่าใจกูก็ปราบมึงได้อยู่ดีไม่ใช่เหรอ จะไม่ผิด
เออ โดเรมอน ไงพวกเรามีอะไรกันเหรอ
คือว่านะ อย่างที่ อย่างนี้อย่างนั้นนะ ก็เลยอย่างงู้นไงล่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
กระชับอืมอย่างนี้นี่เองอย่างงู้นอย่างนั้นแล้วก็อย่างนี้ เข้าใจกันด้วยแฮะ
เออ
เข้าใจด้วยเหรอ <laughs> ขอบคุณมากซูเนโอะ
<laughs> เออ กูจะไปรู้มันด้วยเนี่ย คุยอะไรกันวะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไว้ใจได้เลย
ไม่เข้าใจด้วยจริงเว้ย เฮ้ย จะเอาอะไรออกมาเหรอ มึงอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นมัน
แว่นแฟนตาซี
อือหือ
นี่แฟนซีมาก มันคืออะไรเหรอ <laughs> ถ้าใส่เจ้านี่แล้วก็จะมองเห็นสัตว์หรือพืชเป็นคนที่มีความรู้สึกนึกคิด
อือหือ
เหมือนในนิทานหรือเรื่องแฟนตาซีได้ยินกระทั่งเสียงพูดด้วยนะ
โอ้โห
ลองดูไหมล่ะดูเต่าทองของโนบิตะสิ
รู้สึกมันมันเหมือนมันแว่นผ่าตัดอะ
โอ้โห แว่นที่มีไมค์อยู่ <laughs> ขาพูดไอ้ขาไมค์โอ้โหสุดยอด
เออ สวัสดี หุยพูดได้ด้วยว่ะ
ค่ะขณะใส่เจ้านี่อยู่ก็ได้ยินเสียงและเห็นเป็นรูปร่างแบบนี้ล่ะ
มันไม่ถาวรนะสิ แบบเนี้ย
อืม
เพราะถ้าไอโดเรมอนกลับก็คือ โอ้โห ถ้าอย่างนั้นแล้วก็คุณซิกต้องไม่เป็นไรแน่เลย ไม่เป็นไรจริงๆอ่ะ
ไม่เป็นไรจริงๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพากเอง
เอาออกก่อน <laughs> ต้องไม่เป็นไรอยู่แล้วล่ะ
งั้นก็ค่อยยังเชื่อ งั้นไปหาคุณซิกกัน
สิ่งบอกอีกแล้วเหรอ
<laughs> ซิกบอกกูไม่
<laughs> เออมาอีกแล้วเหรอพวกนายถึงจะมาบ่อยแค่ไหนฉันก็คิดว่าตัดสินใจแล้วล่ะ
ตัดใจ
เออ
<laughs> พูดอะไรอย่างนั้นจะไม่ยอมปล่อยให้คุณซิกเป็นพี่ชายอ่อนแอที่ถูกน้องชายดูถูกหรอกนะ
โอ้โหมันยอมกันไม่ได้เนอะ
<laughs> น้องมึงนี่ตบหัวมึงเลยไม่ใช่เหรอ <laughs> เอ้าคุณซิกลองใส่แล้วดูเจ้าแมลงนี่อีกทีนะ เข้าใจไหมพี่ เฮ้ย
เฮ้ย
กลับตัวก็ไม่ได้ <laughs> เดินต่อ
อะไรกันฮะไอ้นี่นะ มันเรียกว่าแว่นแฟนตาซี ให้โดเรมอนอธิบายเดี๋ยวจะยาวสวมเลยเหอะ
<laughs> จัดเลยพี่สวมแบบ
โอ้โหมันสวมอย่างนั้นเลยเหรอสวมแล้ว
สวมแล้วอ่ะมองมองคราวนี้ลองดูเต่าทองนะพี่นะ
อืม
เขินยังเลย
อุ้ย <laughs> เฮ้ยเต่าทองเหรอนี่น่ะ
เฮ้ยเต่าทองเอง
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
น้องสุย <laughs> ไปอ่ะเป็นไงแบบนี้ก็ไม่น่ากลัวแล้วใช่ไหมล่ะ
น้องซุย อืมถ้าเป็นแบบนี้ไม่กลัวเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาไปส่องไอ้บนห้องนอนน้องมึงอะ <laughs> ถ้ามีไอ้นี่แล้วก็ไม่ต้องโดนน้องดูถูกแล้ว
โอ้โหคราวนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
เคนเดินเข้ามาพร้อมกับชิบิโจได
<laughs> คิดอยู่แล้วว่าจะทำยังไงสุดท้ายก็ลงเอยได้ง่ายกว่าที่คิดแฮะ
<laughs> ไม่ฉันว่ามันไม่ถาวร
อืมอย่าลืมนะว่ามันเป็นเพราะของวิเศษของฉันน่ะ อ่ะอ่าขอโทษด้วยงั้นงั้นคืนละกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปใช้ซะสิ
อ้าว
อ้าว ม่อนเอ่อขอบใจนะ ถ้ามีไอ้นี่ก็ทำงานได้แล้วล่ะ
โอ้โหขยันทำงานนะครับ
เออขอบใจนะ
เออแต่ว่าถ้าไอ้น้องไอ้ม่อนกลับปัจจุบันก็คือมึง ทำไงอะ
เออมันต้องพึ่งของวิเศษตลอดอ่ะมันต้องแบบว่าไม่
ไอ้ซิกมันไม่ยั่งยืนมึงต้องทนให้ได้ คุณวีนะครับผมเอาของมาให้ ผลไม้ที่คุณชอบ
มะยงชิดลอยแก้ว
เฮ้อมันคืออะไรกันแน่วะ นี่ฮะเจ๊เอาไป
อุ้ยฉันเหรอ
แหมรอบนี้ไม่ใช่กูนะ อ้าว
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 อ้าวมะยงชิด
ขอบคุณมะยงชิดนะฮะคุณวีน่าเอ่อมีที่ที่อยากให้ช่วยไปด้วยกันนะฮะ เอา
คุณวีน่าได้ยินไหมนี่
คือ cutscene อะไร
เอาเถอะนี่ก็มืดแล้วด้วยไปสิอ้าว
งั้นตามมาเลยฮะ cutscene อะไรวะ cutscene ของอะไร
โอ
อ๋อ้ ไอที่บอกให้สนิทก่อนใช่ไหม
อะไรกันเนี่ยที่นี่น่ะ
แหมไงทำหน้างั้นล่ะกล่องสมบัติเนี่ยคุณวีน่าไม่ใช่เหรอของคุณวีน่าไม่ใช่เหรอฮะ
พูดอะไรของเธอน่ะกล่องสมบัติงั้นเหรอ กล่องนี่ระบุไว้ชัดเจนเลยนะว่าใส่สมบัติของเทพธิดาเอาไว้มีเพียงเทพธิดาเท่านั้นที่จะเปิดได้อะครับ
อืม
อืม คุณวีน่าไม่รู้อะไรเลยเหรอ
แปลก ก็เจ๊แกก็บอกอยู่ว่าเจ๊แกไม่ใช่เทพธิดา แต่ว่า
สมบัติเหรอเปิดได้งั้นเหรอ
งงแล้วหนึ่ง <laughs> กูก็เป็นกูก็งง
งง ขอโทษนะแต่ฉันไม่รู้เรื่องเลยจริงๆโอเคยืนยันละ แล้วผู้คนเพิ่งเริ่มมาเรียกฉันว่าเทพธิดามาได้แปดสิบปีเองแต่กล่องสมบัติเนี่ยน่าจะเก่ากว่านั้นนะ
อ้าวอะไรกันน่ะแต่คุณอาจจะเปิดได้ก็ได้นะฮะลองเปิดดูหน่อยเถอะ เฮ้ย something happen หรือเปล่าเฮ้อ
เอางั้นก็ได้
ดูแล้วอาจจะมีคนนั่ง time machine ของแมวฟ้าไปในอดีตไกลโพ้น <laughs> แล้วก็สร้างที่นี่ขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมแมวฟ้า <laughs> เอาไงไปเนี้ยไม่เห็นจะเปิดเลย
<laughs> ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้เรื่องน่ะน้ำตาซึม งั้นต้องทำยังไงถึงจะเปิดได้กันนะ
จับทุ่ม
โอ้ย หรือจะให้ฉันทุบให้แตกเลยไหมโอ้โห
<laughs> แบบนั้นมันก็ความฝันพังทลายเออถ้ามีกับดักขึ้นมาทำไงครับ
เอ๊ะตรงนี้
ยังไง
มีอะไรเหรอคุณวีน่า
มีอะไร กูลืมไปว่ากูไม่ใช่มอน
นี่มันกลไกสำหรับเปิดกล่องนี่นะ
อืมคุณไกลนะฮะจิสุกะเธอมาทำอะไรวะเนี่ย
ใช่ เทพธิดาสมัยก่อนคงจะสร้างกลไกนี้ขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองเปิดได้คนเดียวแน่ๆเลยอะ
สมัยก่อนเลย มีคนก่อนเจ๊เลยเนี่ย
ถ้าเอาสัญลักษณ์นี่มาประกบกันแล้วก็
เจ๊เหมือนพิมพ์เอกสารปั๊บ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 
เปิดได้แล้วเหรอ
แจมอะไรคือข้างในครับอะไร
ใช่
ว้าว
ลองดูข้างในสิ
ไหน
นั่นสิเข้าไปดูกันเถอะ
ตูม <laughs> ตีระ
เล็ก
<laughs> กระตุ้นเด็ก
การ์ตูนเด็ก
โอ้โหแล้วปล่อยตัวแทงไปก่อนด้วย อะไรมีอะไรอยู่ข้างใน แทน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  โอ
โอ้คุณคุณนะ
้
เมล็ดพันธุ์นี่มัน
เฮ้ยน่าคุ้นมากเลย
นี่มันเมล็ดลายน้ำวนเมล็ดต้นไม้ยักษ์ไงล่ะ
อ้าว เอ๊ะทำไมมาถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะครับ นั่นสิ
ไม่รู้เหมือนกันที่นี่อาจจะเป็นอันตรายก็ได้นะ
อาจเอาหมายความว่าไงวะเจ๊
นี่นี่
งั้นเหรอถ้าเอาเมล็ดนี้ไปปลูกแล้วก็อาจจะเกิดเรื่องยุ่งอีกขึ้นมาอีกสินะเอา
โอ้เดจาวูนะ
เดจาวู
ทำไงดีล่ะ ทำลายมันซะเลยดีไหม
อ้าว ไอ้นี่ก็นะสาย
น่าจะดีนะ อ้าว หรือว่า
ทุกคน
แต่มันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะ
นั่นสิ
นั่นสิ <laughs> เมล็ดนี่เป็นสิ่งวิเศษนี่นา
สิ่งพิเศษ สิ่งพิเศษ เออ โอ้โห
โอ้ นี่โนบิตะ นายคิดว่าไงอะ
แล้วกูเลือกอะไรได้ไหม ระหว่างทำลายกับไม่ทำลาย
เอ่อ
<laughs> กูควรเป็นคนยังไง
save
เซฟไว้ก่อนไหม เพราะว่า
save ตัวเองหรือว่า save เมล็ดในขณะนั้นอะ <laughs>
แต่ว่าถ้าไม่มีเมล็ดนี่ก็ไม่มีภาคนี้ เอาไป ฉันว่าอย่าทำลายเลยนะ
นั่นสิ แบบนั้นคงดีกว่า
เอาเจ๊ เมล็ดนี่นะฉันขอเก็บไว้ได้เปล่า ไม่
โอ
เป็น้อันตรายละ
Are you sure? เอ๊ะ อย่าทำหายแล้วกันนะ
โอ้ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันน่ะไม่ทำหายหรอก ฉันเอาไว้ใส่ในกระเป๋าก็ไม่หายแล้ว หายแน่
กระเป๋ารั่วขึ้นมาทำไงอะ
ดูจากวีรกรรม ถ้างั้นก็เถอะ ในกล่องนี่มีแค่เมล็ดเองเหรอวะเนี่ย
นั่นน่ะสิ นึกว่าจะเป็นเงินทองหรือเพชรพลอยซะอีก แต่มาได้ถึงขนาดนี้ก็สนุกดีออกนะ
โอ้โห
จริงด้วย เหมือนได้ผจญภัยนิดๆหน่อยๆเลยเนอะ
คนทำมันกู เออ
<laughs> เอาล่ะ อย่าให้ดึกเลยพวกเธอกลับได้แล้วล่ะ
ครับผม กลับกันเถอะ เอิมโนบิตะ วีรกรรมใน The Movie มึงอะ <laughs> แต่ละแต่ละอย่างคือแบบ เออ ในกล่องสมบัติเป็นเมล็ดพันธุ์เหรอเนี่ย ว่าแต่เรื่องทำนายไม่ทำนายเนี่ย เราตัดสินใจไปแบบนั้นจะดีหรือเปล่าวะ เฮ้ย เอาเถอะ เดี๋ยวก็คงรู้แหละ
มองโลกในแง่บวก
เออ กูบอกเลยนะว่า ไอ้ มูวี่ทุกอันเนี่ย <laughs> มันเกิดจากมึงล้วนๆเลยนะ โนบิตะ
จุดต้นเหตุ
เออ ต้นต่อความ
ต้นตอ
วุ่นวายนะฮะ ของชายสวมแว่น
<laughs> เชฟโนบิตะจะกลับมาเฉิดฉาย
กูไม่เชื่อ
วันนี้เราจะทำของชอบของหมอ เริ่มจากวัตถุดิบแรกเลยเล็ก
แม่นยัง อะไร
อืม หัวไชเท้าหรือไม่ก็แครอท อะไรก็ได้แล้วแต่เธอ
อะไรก็ได้อีกแล้วเหรอ
อะไรก็ได้อีกแล้วเหรอ แล้วก็มัน
<laughs> มันเป็นยังไง
แล้วก็ผลไม้อะไรก็ได้
กูเกลียดคำว่าอะไรก็ได้มาก
อะไรก็ได้
เสี่ยงเหลือเกิน
แล้วก็เห็ดอะไรก็ได้
เชี่ย
<laughs> เห็ดมัตสึติเห็ดอะไรอย่างเห็ดหอมไปอะ
หมอ ทำไมหมอวัตถุดิบเยอะจังวะ
เออ แล้วก็กุ้ง
เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้
มา
เนี่ย
แล้วอะไร
แค่นี้แหละ
มึงมั่นใจนะ
<laughs> ไม่แน่ใจ ใช่
กู กูควรเชื่อมึงใช่ไหม ถ้ามัน
มั่นใจ
ไป ลุย <laughs> กูไม่มั่นใจมึงเลย
วัตถุดิบคุณภาพ
โอ้โห
จะทำกี่ชิ้นเนี่ย
มีชิ้นเดียวกูเอากุ้งมาชิ้นเดียว
อ๋อ
กูเอาเฮ้ยเป็นตัวเดียว
นี่อาหารประหลาด
มันม่วงอ่ะ มันม่วงจากอะไร
หมอชอบ
หมอชอบจริงเหรอ
ใช่ ลองชิมไหม ไม่ได้ <laughs> มีกุ้งตัวเดียว
No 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 no
เดี๋ยววูบอีกอะ
<laughs> เดี๋ยวกูวูบมันจะมาวูบสาม อี พี ติดไม่ได้ <laughs> กูขอร้อง <laughs> บายครับ
เดี๋ยวหมอบ่นอีก
เจอกันใหม่ อี พี หน้านะ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอีก
บายบาย วันนี้เกิดเหตุการณ์มากมาย
เสียบคอไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> ขอบคุณทุกคน